อันที่เราจั่วหัวไว้ต้นคลิปก็คือมันเป็น slasher เรื่องแรกของไทยใช่ไหมแต่มันก็แต่มันทำตัวเองเหมือนเป็น slasher เรื่องแรกของโลกอ่ะ <laughs> มัน
<chuckles>
เหมือนเหมือนนึกว่าคนไทยไม่เคยดูหนัง slasher เออประมาณเนี้ย
คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เราอยู่ในรายการ Uncanny Talk รายการที่เราจะมาหยิบยกประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ หยิบมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมครับเบนครับ
โยครับ
โมดครับ
เอาละครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องหนังแนว slasher อ่า ที่เราหยิบหัวข้อนี้มาพูดคุยกัน เพราะว่าตอนนี้มีหนังไทยที่กำลังจะเข้าโรงครับ ก็คือหนังเรื่องคืนหมีฆ่า อ่า ซึ่งเป็นถือว่าเป็นหนัง slasher แบบเต็มเต็มตัวน่าจะเรื่องแรกเลยมั้งของไทย อืม
อ่า
ก็วันนี้เราก็อยากมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังแนว slasher และคืนหมีฆ่ากันนะครับ
เราจะมาพูดถึงความคาดหวังของหนังแนว slasher เนี่ยของเรื่องแรกของไทยเนี่ยคือเราแนวเนี่ยเราดูกันมาเยอะแล้วนะฝรั่งเขาทำกันมาก็ตั้งแต่ยุคเก้าสิบยุคสองพันอ่ะ
ใช่ มีหนัง
ใช่
เออ
ตำนาน
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาขยายความคำว่า slasher กันก่อนว่ามันหนังแนวเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไง
อืม
คือหนังแนวเนี้ยมันก็มีสูตรสำเร็จของมันอยู่คือพูดแปลเป็นไทยง่ายๆมันก็คือหนังฆาตกรไล่เชือดอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
คือจะ ให้นึกนึกภาพอ่าเกมอย่าง Dead by Daylight Identity V อ่ะ
อะฮะ
อ่า
ๆ
อืมที่จะเป็นแบบฆาตกรหนึ่งตัวหนึ่งคนคอยไล่ฆ่าผู้ผู้ผู้โชคร้ายสักกลุ่มหนึ่งในสถานที่ปิดอ่ะมันจะมีสูตรสำเร็จประมาณนี้เดี๋ยวจะเล่าไปทีละข้อก็คือฆาตกรเนี่ยจะต้องห้ามใช้อาวุธอื่นนอกจากอาวุธประจำกายของตัวเอง
เออใช่
<chuckles>
เอออย่างใครใช้มีดอ่ะก็จะต้องถือมีดอย่างเงี้ยแหละเอาไว้ไล่ฆ่าคนอื่นห้ามถ้าใช้ปืนไม่ได้นะใช้ปืนมันจะไม่น่ากลัวทันทีเลย
อา ๆ มันจะจบ จบไว
อ่อนเลย ดูอ่อน
เออคือมึงต้องไล่อ่ะมึงต้องวิ่งอ่ะ
เกมไวเกมไว เออ <chuckles>
ไม่งั้นถ้าถ้านึกภาพถ้าฆาตกรใช้ sniper นี่คือไม่เห็นตัวเงียบเงียบจบไว
อืม ลากหัวคม ๆ อย่างเดียวเลย
<laughs> ต้องอ่ะต้องเป็นอาวุธระยะประชิดส่วนใหญ่ก็คือมีดเลื่อยอ่ะอะไรอีกอะประมาณเนี้ยฆาตัวฆาตกรเนี่ยก็จะต้องตายยากฆ่าไม่ตาย
อืม
อืม เป็นแบบ
อืม
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรก็ไม่รู้ฆ่าไม่ตาย
อืมหรือบางทีก็อาจถ้าเป็นคนน่ะไออย่างฮาโลวีนน่ะฮาโลวีนน่ะเจสันเอ้ยไม่ใช่เจสันชื่ออะไรนะไมเคิล
ขึ้น
ไมเคิลเมเยอร์นี่ก็เขาปูว่าเป็นคนนะแต่เป็นคนที่อึดอึดโคตรอ่ะแบบฆ่าไม่ตายโดนไฟเผาโดนอะไรก็ก็ไม่ตายคือแข็งแรงแบ
อืม
ถึกจัด
บอเวนเจอร์ไปแล้วอ่ะ <laughs> อีกข้อหนึ่งก็คือ ตัวตัวเหยื่อเนี่ยตัว
อืม
ผู้โชคร้ายเนี่ยก็คือห้ามฉลาดห้ามเก่งแล้วก็ห้ามรู้สูตรสำเร็จ
<laughs>
<laughs>
<laughs> จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองพาตัวเองไปสู่จุดที่จะพาไปสู่ความตายได้
แล้วก็ต้องมีแก๊งห้าคนใช่ไหม
อืม
ตัวละครหลักๆก็ส่วนใหญ่มันจะแบ่งเป็นประเภทของคนที่จะมารวมกัน character เด่นๆเลยก็จะมีประมาณนี้นะมีมีสาวสวยอะสาวสวยแบบ
อืม
แต่นิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยปกติจะเป็นแบบพวกผู้หญิงสาวผมบลอนด์เซ็กซี่จากที่ดูมาหลายๆเรื่องนะบท
อืม อืม
character แนวๆเนี้ยก็คือแบบจะมี scene ให้ได้โชว์เซ็กซี่สักสักฉากสองฉากแล้วก็ต้องตาย
อา
สาว
หลั
<chuckles>
สวยต้องมา
งจากโชว์แล้วก็ต้องตาย
ต้อง
ตาย
เออ
มากับหนุ่มฮอต
เออ ใช่ๆ
<laughs>
อ่าหนุ่มหนุ่มฮอตนักกีฬาประมาณเนี้ยหุ่นล่ำๆนะ
อา ๆ
เออ
อืมก็มักจะคู่กันอะกับสาวสวยเนี่ยหลังจากหลังจากมีฉากเซ็กซี่เขาเรียกว่าไง love scene กันสักฉาก erotic กันสักฉากหนึ่งไอ้ไอ้คู่เนี้ยก็จะแยกย้ายกันไปตาย
อืม
<chuckles>
<laughs> อ่ะแล้วตัวละครต่อไปก็จะน่าจะเป็นตัวโจ๊กประจำกลุ่ม
อืม
อา
ส่วนส่วนใหญ่เป็นคนดำไหม
เมื่ออ่าในสมัย
แต่
หรือคนละคนกัน
ก่อนใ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 นแล้วแต่แล้วแต่เรื่องก็ในบางยุคยุคเมื่อก่อนเขาก็จะมองว่าคนดำมันจะมักจะเป็นตัวตลกมันจะเป็นคนตลก
อ่า
ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะตายตัวแรกเลยนะ
อืม
ตัว ตัวตลกอะ
เออ
ถูกเปล่า?
เออแล้วแต่ก็แล้วแต่เรื่องอะบางเรื่องก็ให้ตายบางเรื่องมันก็บางเรื่องก็รอดอะไรก็มีอะแบบ
เออ ที่อยู่หลัง ๆ นะ
ใช่เพราะมันเป็นตัวคุมธีมของเรื่องด้วยไงแบบตัวตลกแบบ
ใช่ ๆ ๆ
บทบาทบทบาทของมันคือทำให้หนังไม่เครียดเกินไปมันก็บางทีบางทีก็ต้องเอาไว้ท้ายๆเออแล้วก็จะมีเด็กเนิร์ด
อือ ๆ ๆ เออ ดูเก่ง ดูแบบ ดูมีความรู้
เป็นที่พึ่งของทีมได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ถูกกับนักกีฬาแหละไม่ไม่ถูกกับไอ้หนุ่ม
อืม
อาใช่
นักกีฬาไม่รู้มึงมีใครเคยดูไอ้ Cabin in the Woods ไหม
เคยดูแต่เอ้ยจะเรียก
คุ้นนะ
เออ
เคยดูก็ไม่เต็มปากเท่าไหร่
ไอเนี้ยไอไอเรื่องนี้ก็คือ
มันผ่าน
อ่า
แต่แต่พอแต่พอ get idea มันอยู่
ถ้าถ้าเคยดูก็น่า เออเออไอเดียของเรื่องมันก็คือการล้อเลียนนั่นแหละเสียดเขาเรียกว่าล้อเลียนอะเอาคล้ายๆ Scary Movie ของมึงไงมด
<chuckles>
<laughs>
มันคือการมันคือการล้อเลียนสูตรสำเร็จของหนัง
จริงเหรอ?
slasher ก็คือฆาตกเอ้ยตัวเหยื่อตัวผู้ตัวเอกอะกลุ่มตัวเอกก็คือมี
อืม
character ประมาณนี้เลย
คือคืออะไรอะไรที่แบบเป็นสูตรปุ๊บแม่งหักหมดเลยใช่ไหม
ห้า กี่คนไม่รู้อะ ไปเที่ยวกันในกระท่อมกลางป่านี่ไงกฎเหล็กข้อต่อไปก็คือมีเซ็กเท่ากับตาย เพราะส่วนใหญ่หนังพวกนี้มันสิบแปดบวกอยู่แล้วไงคือมีฉากเซ็กกับ
อา
service สักหน่อยแล้วหลังจากนั้นก็รู้ชะตาของไอ้ตัวละครนี้เลย
อ่าเพราะว่าแบบหนังแนวนี้มันก็ต้องบอกว่ามันหนังทุนมันไม่ค่อยสูงเนาะอาจจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเกรดบีเนาะพวกภาคแรกๆอะไรเงี้ยก็ต้องดึงจุดเด่นพวกนี้มาขายแบบพวกขายเซ็กซี่หรืออะไรเงี้ย
อืม
อืม ๆ
อืมใช่ไหม
อืมของไทยก็เป็นเหมือนกันแบบพวกหนัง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 แบบเนี้ยหนังแนวเลือดเลือดสาดอะไรพวกเนี้ย
อืม
ตัวละครตัวละครผู้หญิงเนี่ยจะต้องไม่รู้ทำไมทำไมต้องเป็นผู้หญิงแบบสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะเมื่อกี้ที่เราคุยกันอะไรนะรับน้องรับน้องสยองขวัญก็จะมีเน็ตไอดอลหรือไงนี่แหละไอดอลแบบยุคนั้นนั่นแหละ แล้วก็เรื่องสวยอะไรนะสวยเชือดอะไรเรื่องอะไรวะสวยลักไส้อ่ะเคยได้ยินไหม
อือฮึ
อ่า
อ้อ
เป็นหนังผีใช่ไหม
เออ <laughs> เออก็คือจุดขายก็คือมีเอาตัวเน็ตไอดอลเอาสาวผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่มาขึ้นปกอ่ะแล้วก็จะต้องสถานที่ก็คืออยู่ในสถานที่ปิดตายเท่านั้นเช่นเกาะแคมป์เมืองเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยที่ไม่ค่อยมีผู้คนเนี่ยอยู่ห่างไกลเมืองอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืมใช่ใช่
ต่างจากตำรวจ <chuckles> ตำรวจก็จะมาตอนท้าย
อืม
เรื่อง
ถึงถ้ามีตำรวจในเรื่องนี้ก็อย่าไปพึ่งเขาเลย
<chuckles>
อืมไม่ไอไอหนังที่มันเข้าแคมป์กันอะที่มันเป็นเด็กเข้าแคมป์มันชื่อเรื่องอะไรวะ
เข้าแคมป์
เยอะโหเยอะมาก
เด็กเข้าแคมป์
เชี่ย โคตร dark เลยชื่อเก่าแล้วเดี๋ยวชื่ออะไรวะดูกัน
เด็กแบบลูกเสือเหรอ?
มันเออแบบ feel feel นั่นอะเหมือนไปเข้าค่ายในป่ากับโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วแบบมีฆาตกรไล่เชือดในแคมป์อะไรเงี้ยหนังเก่าแล้วอะ
ก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาแล้วกัน ถ้าใครรู้ <chuckles>
โหแบบแบบอื้อหือมันมันเซอร์ไพรส์มากอะตอนตอนเฉลยอะตัวฆาตกรอะ
แบบ เข้าค่ะ
อืม
โคตรเด็ด
ก็คุ้น ๆนะ
ชื่อเรื่องอะไรนะ
แต่จำ แต่นึกไม่ออกว่ะ
มันต้องคุ้นแหละมันนึกหลายนึกออกหลายเรื่องเลยพล็อตแบบเนี้ย
ใช่
อ่ะทีนี้ก็รู้จักรู้จักหนังแนวนี้กันพอสมควรแล้วเรามาดูกันที่คืนหมีฆ่า First Impression แรกรู้สึกยังไง
ครับ
คือมีค่าเอาเอาเอาตรงๆเลย
<chuckles>
เชยอ่ะเอาเอางี้อันที่เราจั่วหัวไว้ต้นคลิปก็คือมันเป็น slasher เรื่องแรกของไทยใช่ไหมแต่มันก็แต่มันทำตัวเองเหมือนเป็น slasher เรื่องแรกของโลกอ่ะ <laughs> มัน
<chuckles>
เหมือนเหมือนนึกว่าคนไทยไม่เคยดูหนัง slasher เออประมาณเนี้ย
อืม
คือแบบมันมันเชยมากมันสูตรมากเลยแบบทุกอย่างที่เราพูดกันมาต้นคลิปตะเกียแม่งมีแบบทุกอย่างเลยอะ <laughs> เออในตัวอย่างนะอันนี้ไม่รู้หนังจริงอาจจะแบบฉีกเวอะไรก็ได้อันนี้เราไม่รู้ไง
อะฮะ อาๆ <chuckles>
แต่แบบอันนี้หมายถึงตัวอย่างแล้วแบบ
คาดหวัง ก็คาดหวังว่าไปดูแล้วมันจะมีอะไรมากกว่านี้
ถ้าเกิดแบบว่าตัวอย่างมันมาเนี่ยทรงนี้แล้วอ่ะแบบรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดหนังจริงมันดีอ่ะเออเราก็แบบเราก็คงจะเซอร์ไพรส์อ่ะเออประมาณนั้น
อืม มดดูแล้วมดรู้สึกว่า เท Trailer แบบดู Trailer แล้วก็ไม่ ไม่ต้องไปดูอะ ไม่ต้องไปดู หนัง หยอกๆ
อ่าไม่อยากรู้เหรอไม่อยากรู้เหรอฆาตกรคือใคร
ๆ
เนี่ยกูเดาเลยอ่ะกูเดา
ตัวละคร
คือ
ตัวละคร
เลยไหมกู
มันมันพอ
น้อยมาก
เดาเลยไหม
เดาได้อยู่นะ เอาจริง
กูเดาเลยไหมกูเดาเลยแพนเค้กแพนเค้ก
ๆ ใน Trailer อะ อา <chuckles>
อ่ะ <laughs> ดูดูหนังจริงออกใช่เปล่าดูดูดู
เออ เออ เดี๋ยวลองดู แต่แต่แต่เท่าที่ดูอะ
อืมจะแบบ
คือแบบ เอาพูดเรื่องถึง เอา ขอเสริมเบนเรื่อง เรื่องความอะไรนะ ตอนแรกเบนบอกว่า อะไรวะ เชยใช่เปล่า ก็เลยอยาก ก็เลยมองถึงเรื่องแสงภาพ แล้วก็การถ่ายทำพวกนัก
โปรดักชัน
Production อะ มดดูแล้วมันเหมือนแบบ เหมือนละครอะ ละครช่องวัน ละคร อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่ามัน มัน มันคล้าย ๆ มันเหมือนจริง ๆ แบบ หรือเขาตั้งใจหรือเปล่าให้แบบภาพมันดูแบบไม่ ดาร์ก แบบดูแบบสดใส ดูแบบสีสด อะไรเงี้ย ก็เลยมองว่ามันแบบ อืม มันเป็นหนังฆาตกรรม หนังแบบ Slasher แบบแนวไหนวะ อะไรเงี้ย
เขาต้องการความสมจริงไงมดเขาต้องการแบบเขาต้องการแบบให้มันเหมือนเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
อืม
เกรดสียังไงกูเกรดสีตามเลยเอาสามสิบปีที่แล้ว
<chuckles> แต่ภาพ ภาพ สามสิบ ปีที่แล้ว ทำไมมันดูแบบ
คือ
<laughs>
<chuckles>
อ่ะเราน่าจะเห็นภาพกันแล้วว่ามันคือสูตรสำเร็จเลยอะเราสามารถพาดพิงได้ทุกเรื่องอะว่าแบบไอแนวเรื่องนี้มันได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องไหนอะทีนี้เรามาขยี้กันที่ไอเดียดีกว่าไอเดียว่าแบบทำไมถึงต้องเป็นหมี
เออกูสงสัยชิบหายเลยทำไมต้องเป็นหัวหมี
ผู้กำกับเขาก็บอกประมาณว่าก็เล่นกับความ contrast อะว่าเราเห็นตุ๊กตาหมีแล้วทุกทีเราต้องรู้สึกว่ามันน่ารักดูเป็นมิตรแต่ถ้ามองเข้าไปที่ดวงตาความเวิ้งว้างความยังไงอะไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่อะเดาเดาใจไม่ถูกเงี้ยเออก็จะมีความน่ากลัวความหลอนอยู่
อืม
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 ก็หลอนไหมล่ะ
ไม่เลยมันมันดูโง่และเทอะทะ
<laughs> <laughs>
รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าสำหรับกูนะมันคือมันคือยัดเยียดอะ
เออ
อือ ๆ ๆ
มันจะยัดเยียดให้เรารู้สึกกลัวทั้งที่มันเราไม่ได้กลัว
ใช่ ๆ
พอๆกับไอ้นี่เลยก่อนเรื่องก่อนหน้าคือแยยักษ์อะโคตรแยยักษ์อะ
ไลโอ
อืม
ที่ทำไมที่เขาก็ถามถามผู้กำกับกันเลยว่าทำไมถึงต้องเป็นแย้อันสรุปใจความที่เขาพูดก็คือไม่ได้อะไรไม่ได้คิดอะไรเยอะแค่ต้องการความแตกต่างต้องการอะไรที่ยังไม่เคยมียังไม่เคยทำมันมีแย้พฤติกรรมของแย้แล้วก็เอาจุดนั้นน่ะมาเป็นกิมมิคเฉยๆพอมาเรื่องเนี้ยเป็นหน้ากากหมีอ่ะมันมันหนักหนักกว่านั้นอีกอะหนักกว่าแย้อีกอะ
เออ
อืม
คือ
หน้ากากหมีนี่คือโคตรโคตรโคตรเชยเลยนะ
<laughs> คือมันไม่พอแล้วนะสำหรับกูอ่ะคือคำว่าไม่เคยมีมันไม่ใช่มันไม่มันไม่ตรง point อ่ะกูว่าแบบจำแบบเอาแบบ cliché ไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้ามันทำถึงอ่ะมันก็คือถึงไง
อืม แล้วความเชยอีกอย่างที่กูไม่ชอบไม่ชอบเลยก็คือชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ
<laughs> แย่มากเลยใคร
อ๋อ
แต่งวะ
The World The World of Killing People
เออคืออะไรทำไมทำไมต้อง
<chuckles>
The World of Killing People The World of Killing People โลกแห่ง
มันเช ยมากอะแบบ The World of
การฆ่าคนเนี่ย
เฮ้ย ไม่อืม
คืออะไร
ไม่ ไม่ไหวเท่าไร <chuckles> เฮ้ย ชื่อนี้จริงเหรออ๋อจริง
มัน มันมัน
ๆ ด้วยว่ะ
จริงมันโคตรจะตรงเลยอะแบบ
โอ้ย
เฮ้ยมาขยี้ไอหัวหมีต่อไหมรู้สึกอยากขยี้เพิ่มอ่ะ
ปวดหัวเลย
อ่าอ่าว่ามาเลย
คือแบบ <laughs> อย่างอย่าง Scream อ่ะรู้จักกันใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
Scream แบบยุคสองพันอ่ะใช่ไหม
อืม
คืออันนั้นอ่ะเขาก็ล้อมาจากหน้ากากฮาโลวีนนะเว้ยมันก็ถือว่ามันก็ถือว่าฉีกนะตอนนั้นอ่ะ ฉีกไหมจะจะจะว่าฉีกไหมมันก็ไม่ฉีกขนาดนั้นแต่แบบมันเหมือนเป็นหน้ากากของเล่นที่แบบใครๆก็มีอ่ะ
มันก็เป็นหน้ากากของเล่นไม่ใช่เหรอใช่
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ก็
มัน ในเรื่องมันก็บอกว่ามันคือหน้ากากของเล่นที่แบบ
อ่าเออเออเออ
คือคือในเรื่องอ่ะแต่มันเป็นคืนภาคแรกเลยใช่ไหมมันมันเป็นวันฮาโลวีนพอดีแล้วมันก็ต้องการความที่แบบ
ใช่ เออ
คือ ปะปนปะปนอยู่ในฝูงฝูงคนทั่วไปได้โดยที่มันแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วดูไม่แปลกอ่ะ
เออ
เออก็คือแบบเป็นหน้ากากที่ใครก็ใส่ได้ในวันนั้นอ่ะ
เออ
เออ
กูว่าโคตรดีอันเนี้ยดี
ความความความไม่รู้ว่ามันคือฆาตกรแบบถึงต่อให้มึงเห็นฆาตกรใส่หน้ากากแบบนั้นอยู่ตรงหน้าในวันนั้นอ่ะมึงก็ยังไม่รู้สึกแปลกอาจจะไม่ทันระวังตัวด้วยซ้ำ
เออ เออ
อืม
ดูแบบ make sense แบบกูอะ
เอออันนั้น คือมันมีที่ที่ไปเออใช่มันมีเหตุผลรองรับอ่ะ
เออ
ใช่
ใช่เจอเจอหัวหมีกูไหม
ไอ้ไอ้
หัวโคตรใหญ่ไอ้สัตว์หัวโคตรใหญ่
คือแล้ว
เออ
แล้วเวลา เวลาถ้าไล่ จะ ถ้าวิ่งหรือว่าเดินเนี่ย วิ่งก็ไม่น่าจะได้นะ เพราะเพราะ
หนักหัวอีก
ด ดูสภาพ <chuckles> ดูสภาพแบบวิ่ง
มึง เหยื่ออะไรอะขนาดพวกถ้าให้ตัวเอกแบบแอบย่องมาข้างหลังมันยังไม่รู้ตัวเลยใส่หมวกแบบนั้นอ่ะ
แล้วแล้ว
เอาจริงมีหลายคน กูว่ารุมก็ชนะ
กูไม่กลัวหรอกหัวขนาดนั้นอะ <laughs> มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้
<chuckles> มองเห็น <chuckles> เฮ้ย อาจจะเป็นแบบพลังงานบางอย่าง เฮ้ย เราก็ต้องไปดู
มันอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ไม่รู้
อาจจะ เออ อาจจะไม่ใช่คน
<laughs> อาจจะฉีกเป็นนางผีเลยก็ได้
เออ อาจจะไม่ใช่ใครเลยก็ได้ เออ
เอ่อเอายกตัวอย่างไปในนี่ดีกว่าเจสันวอร์ฮีหน้ากากของมันก็คือมาจากอะไรนะหน้ากากเบสบอลปะก็คือเอาจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วที่มันเขาเอามาดัดแปลงเพิ่มแหละไอ้หน้ากากทุกทุกทุกเรื่องเลยมั้งไอ้หน้ากากนี้ด้วย ไมเคิลเมเยอร์ด้วยที่เป็นหน้าขาวๆอะ
อืม อืมอืม
แล้วก็เป็นหน้าหน้าเป็นหน้ากากจริงๆแหละที่มันมีขายแล้วเขาเอามาย้อมสีเอามาทำเอามาดัดแปลงอ่ะ
อือฮึ
อ่า
ให้มันกลายเป็นภาพจำที่มันดู อะไรแบบนั้นเอออะไรแบบนั้นมันมันดูมันดูคิดมันดูคิดมาแล้วกว่า
คลาสสิก <laughs> เอาหัวหมีก็มีแล้วไงหัวหมีมัดคอตเลยนะ
เออไอ้นี่ยังดูดีกว่าอีกไอ้หมีภูอะ
<laughs>
<chuckles>
วินนี่เดอะพูบัตแอนด์ฮันนี่คือเอาเอาเอา character ของหมีภูน่ะมา
อ๋อ
ดัดแปลง ทำให้มันกลายเป็นหน้ากากอันเนี้ยมันยังดูหลอนนะยังดูหลอนนะ
อันนี้ อืม
มันน่ากลัวด้วยเออเห็นละไอ้วินนี่เดอะพูน่ากลัวเนี่ย
เออ
ว่าต้องแบบเนี้ยเลยอะ <chuckles>
ใช่ไม่ใช่แบบไอ้ไอ้เหี้ยนะ
เออ
ไม่ใช่แบบไอ้ไอ้หมีโง่ๆมัดคอตแบบเอามัดคอตมาเลยทั้งดุนอย่างเงี้ย
อาวุธอาวุธมันคืออะไรอาวุธอาวุธฆาตกร
อ่าในไอ้คืนหมีฆ่าใช่ไหม
ใช่
เท่าที่เห็นน่าจะเป็นมีด
ขวานไหม
มีดเปล่า มีด
มีขวานกับมีดมีสองอย่างมีสอง
เอ้ยกูเห็นขวานนี่
เออๆ
อย่างเพื่อน
ใช่ ๆ ๆ
มันจะมีช็อตหนึ่งในตัวอย่างที่ มันเอามันไปที่เหมือน reception อะ แล้วอยู่ๆก็เอามีดเสียบมือแล้วก็ยันเสียบหัวไอ้ พนักงานต้อนรับอะ
เหมือนบาร์เปล่า
อ๋อเออ
เออ Reception ใช่ๆ
โอ้สปอยสปอยสปอยเลยอ่ะ
เชี่ย
กูงงเหมือนกันอะไรก็ไม่รู้ แล้วไอ้กระดิ่งกิ้งกิ้งอ่ะไม่รู้ทำเหี้ยอะไรแบบมันต้องมากดกันรัวๆเลยเห็นป่ะตัวอย่าง
เป็น Salamanca หรือเปล่า? อ๋อ <chuckles>
<laughs> เตรียมเตรียมโดนบึ้มอ่ะ
บึ้ม ๆ ๆ
<laughs>
<chuckles>
เออโคตรงง
เฮ้ย เดี๋ยวคนดู Breaking ไม่ได้ดู Breaking Bad เดี๋ยวไม่เก็ต
โอเคโอเคอันนี้เราจะขยี้คืนหมีฆ่ารัวๆเลยใช่ไหมมันจะไปเรื่องเรื่องอื่นไหมแต่เรื่องอื่นมันเรื่องอื่นมันก็รวมๆไหมมันก็หนังสูตรไหมมันก็จะเป็นแบบสถานที่ไกลห่างไกลผู้คนแล้วก็ต้องแบบ
<chuckles>
อ่ะ
เอาชีวิตรอดกันเอง
อ่าเอางั้นเอาเรื่องที่ชอบแล้วกันเอาเรื่องที่ชอบกับไม่ชอบแล้วกัน
โดยที่ กูเจอแล้วไอ้เรื่องไอ้เรื่องนั้นอ่ะไอ้เรื่องที่บอกที่เข้าแคมป์ตะกี้ชื่อ
เรื่องอะไร?
ครับเควินนะนะ
Sleep Away เออ Sleep Away
อ๋อสลีปเลย
เอ้ย Sleep Away Camp มันเป็นอ่าเหมือนวัยรุ่นไปตั้งแคมป์กับที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเออเหมือนเป็นแคมป์โรงเรียนอ่ะมันจะมีตัวเอกที่เป็นเฮียมันพูดไปมันจะ spoil แล้วปะวะมันจะเป็นมันจะเป็นเออพูดไปเหอะหนังเก่าแล้วมันถูกป้าน่าจะเป็นป้ามั้งจับตัวจับแต่งตัวเป็นผู้หญิงแต่จริงเป็นผู้ชายจับแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วทีนี้มันก็ต้องใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงตั้งแต่เด็กเออจนกระทั่งมามาไอ้แคมป์เนี้ยแล้วกูจำเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่ามันกลายเป็นเหมือนไซโคอ่ะเหมือนไซโคพาธอย่างนั้นอ่ะเป็น
เอออ๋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 อเคยดูแล้วเคยดูแล้ว
เออเหมือนเป็นโรคจิตงั้นอ่ะ
เอ๊ะหนังมันมาเอาเอาหนังมาทำมะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนแบบฆ่าคนแบบโคตร create เลยแต่ละอันเออแล้วตอนจบมันก็
อืม
เหมือนเป็นบ้าอะไรไม่รู้มาแบบว่า <laughs> โลกกระเจียวแล้ว
ไม่ได้
<chuckles>
ก็แล้วก็ตะโกนว่าอะไรอะไรเงี้ย
นะมัน
ว่าแบบเออตัวเองตัวเองเป็นผู้ชายนะอะไรเงี้ยมันมาเฉลยตอนท้าย
มันมาเฉลยอ่ะนะ ซีนนั้นมันคือเฉลยไงว่ามันคือผู้ชายเออ
ใช่มันมาเฉลยตอนท้ายบึ้มแล้วก็จบเงี้ยมันแบบมันมันช็อกดีเออ
เออ เอาจริง ๆ มัน มันมีเยอะนะ แต่ถ้าให้เลือกอะ อ่า Child's Play ที่ ที่เป็นหุ่นของเล่นใช่ไหม
อืม
Chucky เป็น iconic เลยอะ
ชักกี้ชักกี้
เรียกได้ว่าเป็น iconic มาก ๆ ในแบบยุคนั้นนะ
อืม
ถึงจนถึงตอนนี้ก็ยังแบบ ก็ยังดูหลอนอยู่เลยนะ เพราะว่า เพราะว่าสมัยก่อนแม่งแบบ แม่งใช้ของจริงอะ
อืม
ใช่เป็น
ไม่ใช้ซี
เป็น
จี เออ
practical
เป็นด้วยความที่มันเหมือนจริงมาก อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวละครมีเสน่ห์นะ แบบ จะ จะฆ่าเลยก็ ก็ ก็เหมือนแล้วแต่อารมณ์มันอะ <chuckles> คือ
อืม
คือโรคจิตเลยอะ <chuckles> กลายเป็นว่าแบบ กลายเป็นแบบกลัวของเล่นที่เป็นตุ๊กตาไปเลยอะ ตอนดูสมัยนั้นอะ
เอาสำหรับกูนะแนวแนวเนี้ยกูเล่นเวนี้เลยแล้วกันว่าไม่มีไม่มีเรื่องที่ชอบที่สุด <laughs> มันจะไม่มีเรื่องไหนที่แบบเต็มสิบสำหรับกูนะมันก็
อืม
มีแต่แบบดูได้กับเหี้ยไปเลยอ่ะ
เอาเอามาสักเรื่องสิ
อืม
เออ
อยากดูไอ้นี่เหมือนกันนะไอ้หนังเอ็กอะ <laughs> ของเอยี่สี่อะ
เฮ้ย เปิดดูได้เลย มีหลายรหัส ดู
ของเอยี่สี่เห็นที่เป็นกองถ่ายหนังโป๊ใช่ไหมแต่ว่าเออ
<chuckles>
อ๋อเออเอ็ก
แต่ว่าเป็นแบบ
นั่นก็น่าดู
เห็นก็ว่าเป็น slasher เหมือนกันมั้งน่าดูยังไม่ได้ดู
ใช่ใช่
เรื่องอะไรที่ ที่ ที่เขาโดนจับตัวไป แล้วก็ไปทำเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
ไอ้ The Wax เหรอ
เว
ชื่อชื่อเรื่องนี้ป่าวะ
ถูกแว็กเฮาส์ออฟแว็ก
อ่า How Wax
อันนั้นถือว่าเป็น Slasher เปล่า หรือว่าไม่ใช่?
เป็นเดเป็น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 
ใช่ไหม อ๋อ
กูชอบกูชอบฮาโลวีนแหละฮาโลวีน ดอนบีทวองเทิงเคยดูไหมเออที่กูชอบฮาโลวีนเนี่ย
อืม
อืม
น่าจะเพราะเพราะเพราะไอตัวฆาตกรมันดูเป็นคนอ่ะเพราะมันเป็นคนนี่แหละเป็นคนธรรมดาที่มันแบบมันจะเป็นใครก็ได้อ่ะมัน
อืม
ใกล้ตัวเรามากอ่ะด้วยความที่มันเป็นคนมันเราดูแบบมีเวลาดูไปแล้วก็จะมีลุ้นก็แบบสู้มันกลับบ้างสิวะอะไรเงี้ยมันก็แค่คนที่แบบทั้งเรื่องมันแทบจะไม่วิ่งเลยมันเดินเดินเดินนิ่งๆอ่ะอืมมันก็จะหงุดหงุดหงิดแหละดู <laughs> ดูไปก็ได้ความหงุดหงิดว่าแม่งเดินทันได้ไงวะ
<laughs> เออเอออันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคุยเหมือนกันแม่งแบบ
อืม
<laughs> คนหนีแม่งวิ่งคนล่าแม่งเดินแต่แม่งทันกัน
<chuckles>
อืมไอ้ไอฮาโลวีนเห็นแผลตรงจุดจุดนี้ชัดสุดละคือเดินทั้งเรื่องแล้วแม่งดักหน้าดักหลังได้หมดอะ
โคตรโคตรบั๊ก เออ เออเออโคตรบั๊ก
เอออย่างแต่อย่างถ้าเป็นแบบตัวที่มันแบบเป็นพลังมีพลังแบบไม่ใช่มนุษย์อะอย่างเฟรดดี้อย่างเงี้ยมันยัง
อืมมันเป็น
มันยังเข้าแก๊ปไงว่ามันไม่ใช่มันเป็นปีศาจอะมันก็เลยทำแบบอะไรแบบนั้นได้อ่าที่กูให้คะแนนภาษีมากกว่าเจสันเพราะมันเจสันมันคืออมตะไงมันมันทำอะไรมันไม่ได้อะ
อืม
อืม
<laughs> มันก็เลยทั้งเรื่องดูไปก็คือมึงไม่ต้องสู้กับมันหรอกมึงหนีเถอะอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนไอ้นี่ฮาโลวีนฮาโลวีนมันยังมีลุ้นไงมันยังมี
<laughs>
action แบบมีโต้กลับได้ไง
อือ ๆ
อืมไอ้พวกมึงไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย Texas Chainsaw
เลเวลเดียวกับฮาโลวีนนะแต่คะแนนมันเหวี่ยงปะเท็กซัสอะบางภาคก็ชอบบางภาคก็เฮี้ยเลย
อ่ามัน โอ้กูดูกูเห็นรีวิวแล้วคือนอกจากภาคแรกคือแม่งค่อนข้างค่อนข้างเหี้ย <laughs> แต่แบบตัวกูว่ามันมีเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นจักรวาลที่แบบตั้งใจปูปูปูมหลังของฆาตกรอะที่สุดแล้วมั้ง
ใช่เออมีมีอยู่ภาคหนึ่งที่กูไปดูดูในโรง
อืม
อ่าน่าจะภาคใหม่ๆเนี่ยแบบปูปูมหลังเลยว่าทำไมถึงเป็นงี้อะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้มันจะเป็นฆาตกรที่แบบเอาเอาหนังมนุษย์ที่มันฆ่าใช่ไหม
ใช่ อ่า มีมี background มีที่มาที่ไป
เออเอาหนังมนุษย์ที่มันฆ่ามาสวมเป็นหน้ากากเงี้ยแล้วก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าฆ่าเออโคตรดีดูแบบดูน่ากลัวจริง
อืม อืม ก็ดีนะคาแร character มีมิติดีนะไอ้ภาคที่กูดูไม่รู้ภาคปีไหนแล้วก็คือเราเห็นตั้งแต่ตั้งแต่มันเป็นเด็กตั้งแต่มันเข้าไปอยู่ในคุกแบบฆ่า
อืม
อืม
คนครั้งแรกอะไรเงี้ยได้เห็นพัฒนาการมันหมดอะ
อืม
อืม
อ่ะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเอ่อเพื่อนๆชอบหนัง slasher กันไหมคืออย่างพวกผมเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนที่แบบดูมาบ้างเนาะแต่ก็ไม่ได้ชื่นชอบขนาดนั้นอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันมีพล็อตที่
อืม
เรียกได้ว่าค่อนข้างจะซ้ำๆกันแล้วกัน แต่ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นเนาะ ค่อน ค่อนข้างจะซ้ำกันแล้วก็
มันอ่ามันต้องบอกงี้มันมันมีสูตรสำเร็จแต่
อ่ามีสูตรสำเร็จ เออ ใช่ใช่จะพูดให้
เออแต่แต่ไหนที่มันจะโดดเด่นขึ้นมาได้ก็คือต้องมีไอเดียแบบกิมมิคจริงๆอ่ะที่แบบตัวฆาตกรอ่ะอย่างไอ้สูตรสำเร็จที่กูบอกไปอ่ะว่าฆาตกรมันต้องมีอาวุธประจำตัวต้องมีวิธีการฆ่าต้องหน้ากากอะไรเงี้ยอย่างหน้ากาก
อ่า เออต้อง เออ ต้องมีทีมห้าหก
เออชุดคอสตูมมันเนี่ย
คน character ต้องเป็นแบบนี้ อะไรเงี้ย ต้องเป็น setting ในป่าอะไรมันก็แบบคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ
อืม
เออ แต่ก็มันก็อยู่ที่กึ๋นผู้กำกับแล้วว่าแบบจะเซตออกมายังไงให้มันน่าสนใจและสนุกมากขึ้นนะ
อืม
แล้วก็ อ่ะ หนังไทยก็กำลังจะมีหนังแนว slasher แล้ว ก็คือคืนหมีฆ่า ก็อยากจะถามเพื่อนๆว่า ถ้ามันเข้าโรงแล้วเนี่ย อยากจะไปดูไหม แล้วคนที่ไม่อยากดูเพราะอะไรอะไรเงี้ย เออ เราก็อยากรู้เหตุผล ว่าเหมือนพวกเราหรือเปล่า คิดเหมือนพวกเราหรือเปล่า หรือว่าเห็นต่างกันยังไง ก็อยากให้คอมเมนต์กันเข้ามาครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วแต่
<laughs>
โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ